วิธีใช้ Nord VPN เพื่อเล่นเกมกับเพื่อน พวกเกม Terraria หรือว่าเกม Stardew Valley ก็แอปนี้เป็นแอป Nord VPN กดมาที่ขวาล่าง ไปที่คำว่า Manage กดปิดเปิดนะคะ กดเปิด ก็จะเจอ Account เราแล้วก็ IP ของเรา ถ้าเกิดเราเป็นหัวห้องเล่นเกมเนี่ย เพื่อนก็ต้องเอา IP เนี้ยมาใส่เพื่อเล่นเกมกับเรา ไปที่ Manage Device Link External Device อันนี้ก็ add อีเมลกัน จากนั้น IP ของเพื่อนมันก็จะขึ้นโชว์ในหน้านี้ด้านล่างนะคะ แต่อันนี้ไม่มีใคร ไม่ได้เพิ่มใครไว้นะคะ ก็เลยไม่มี